เราก็ไปถึงแกก็สอนว่าเออเนี่ยต้องทำอะไรไงเงี้ยในการกระบวนการวิ่งว่า ต้องสมัครยังไงแล้วก็
ก็เริ่มเข้าวงการเลยวันนี้ก็คือครั้งแรกเลย
เกี่ยวกับ ขั้นตอนเกี่ยวกับขั้นตอนการวิ่ง ใช่แล้ว
จบไหม
บังเอิญวันนั้นอ่ะผมได้ถ้วย
วิ่งจบด้วยได้ถ้วยด้วย
วิ่งจบได้ถ้วย accessory มันเยอะขึ้นดีกว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อรองเท้าคู่นึงเนี่ยมันก็หลักพัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
หลักพันแต่ถ้าเราจะ up level ขึ้นอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีหลักหลายๆพันหลักหมื่นอะไรเงี้
เอาง่ายๆเลยนะ
ย
ถ้าแบบเสือสองตัววิ่งผ่านกันเนี่ย คือเห็นอ c เซสซอรี่เนี่ย
ต้องมี20,000นะ
คือรู้ โอ้โห
ต้องมีหมื่นกว่ามีหมื่นขึ้นเลยนะ
เอาตรง
ทั้งหมดจัดแถว ชักช้า ไม่ได้เรื่อง เอ้ย
คำเตือนอะไรไม่มี
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับจ่าโดงอีกแล้วนะครับในรายการทหารแตกแถวนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้วครับเนี่ยฮะ มีแต่พุง ก็กะจะมาออกกำลังกายสักหน่อยวันนี้เราอยู่กันในสวนสาธารณะ ของ หน่วยงานราชการทหารคือกรมสื่อสารทหารนี่เองนะครับ ก็ มีพื้นที่กว้างพอสมควรในการออกกำลังกายนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกายมาเป็น10 ปีแล้วแต่มีเพื่อนผมคนนึงเนี่ยเขา ใช้คำว่าเป็นนักวิ่งมืออาชีพเลยเป็นทหารด้วยแล้วก็มีอาชีพเสริมด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาดักรอเขาผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า จะเจอเขาช่วงไหนแต่เขาบอกว่าวันนี้เขาจะมาวิ่งที่เนี่ยแหละผมก็เลยมาดักรอเขาก่อนดีกว่า งั้นเดี๋ยวก่อนที่พี่ตูนจะมาผมว่าเดี๋ยวผมลอง กระดึบกระดึบดูก่อนดีกว่าไม่รู้ว่าจะ ไปครบรอบหรือเปล่านะเดี๋ยว ขออนุญาตก่อน ลองเทสดู
เฮ้ยเพื่อน
เอาตูน
เฮ้ยมาไงวะเนี่ยสวัสดีครับเพื่อน
สวัสดี มาดักรอมึงเนี่ยแหละ
เฮ้ยถึงต้องดักรอกันเลยวะ
ดักเดี๋ยวว่าวันนี้อยากออกกำลังกายก็เดี๋ยวเห็นว่าวิ่งทุกวัน
มีอะไร เอามันออกมา
อ่ะ
เอาออกมา
ก็บึกได้มาเนี่ยเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์หน่อยมาให้ความรู้น้องๆหน่อยแล้วก็จะมาถามด้วยว่าวิ่งเฉยๆเนี่ยมันสามารถ
เออ
ประกอบอาชีพอื่นได้ป่ะ
ได้ยินดียินดี
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน
เดี๋ยวขอวิ่งสัก100 โลเลย
เฮ้ย
รอไหววะ
เดี๋ยวกูไปนอนรอที่บ้าน โอเค
ซื้อเบียร์รอด้วย
ได้ เดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อน นี่เขาตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวพี่ตูนนั่งนี่เลยผมนั่งนี่
โหดีใจมากเลยนานๆได้เจอ
ใช่เหรอ
ปกติเราไม่เจอที่นี่ไง
เจอที่ไหน
ไม่รู้เจอที่อื่นแหละที่ไม่ที่นี่อ่ะ <laughs> อย่าถามลึกอย่าจี้
โอเค สวัสดีครับพี่ตูนตอนนี้ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน
อยู่กับพี่ตูนนะครับนักวิ่งตัวท็อปของหน่วยงานของผมเลย
โหตัวท็อปเลย
ตัวท็อปเลยก็เดี๋ยว ผมขออนุญาตให้พี่ตูนแนะนำตัวจบมาจาก ที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร มัธยมเอาแค่ช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็เข้าต่อโรงเรียนทหารนะครับ
เออ
ก่อน
ได้ได้
คร่าว
ครับผมก็เอาเป็นจ่าสิบเอกเนาะจ่าสิบเอกกฤษดาอนันตาครับที่เล่นก็การ์ตูนนะครับ จะคนเป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะครับก็สุโขทัยจบจากโรงเรียนศรีมรงนิวปถัมภ์เนี่ยที่จังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็
ๆคนสุโขทัยฮะ
จบม.4 มาต่อที่โรงเรียนช่างวิทหารครับรุ่น 44รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
อืม ซีซีครับผมช่างอะไรพี่ช่างอะไรพี่ตูน
ช่างกลช่าง
ช่างกล
กลโรงงานใช่
แล้วพี่ตูนเลือกลงที่ไหนฮะตอนนั้น
อำนาจเจริญ
เอาแล้วไปทำอะไรตั้งไกลอ่ะ
ไม่มีที่ลง <laughs> จริงๆจริงๆสาขาไม่มีที่ลงใกล้บ้านสุดก็
สาขา ก็คือเพื่อนเลือกให้เหมือนผม
ใช่เรามันประมาณนั้นอยู่แล้ว
โอ้โห แล้วทีนี้ย้ายกลับมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
เรา
กี่ปีแล้วพี่
ย้ายเข้ากรุงเทพตั้งแต่ปี551
51
ใช่ใช่
ผมก็เท่ากับ2 ปีแล้วก็กลับมาเลยใช่ไหม
ปีเดียวปีเดียวทำงานปีเดียวใช่ปีเดียวทำงานปีเดียวแล้วก็มาทำมาช่วยราชการที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ยาวเลย
ปีเดียว
ใช่อยู่ยาวไปเลย
อ๋อ แต่นี้ตอนสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยถามนิดนึงเอาแค่เลี้ยวๆไปนิดนึงดื้อไหม ตามวัยอะ
โอ้เพื่อน <laughs> มีคำอื่นนอกจากดื้อไหม
เอาพูดแบบว่า เฮียไหม
โอ้ โกรธเยอะอยู่นะอ้าวพอได้พอตัวอยู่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 
เอา ไม่ต้องเสิร์ฟไม่ต้องเสิร์ฟไม่ต้องเสิร์ฟแต่ก็คือว่า
เรารู้กันอยู่
พอย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพเนี่ย ผมถามพี่ตูนก่อนเข้าวงการเนี้ยได้ยังไงก่อนหรือไปทำอย่างอื่นก่อน
อ่า วงการวิ่งใช่ไหมหรือว่า
ใช่หรือเข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเพราะต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยก่อนพี่ตูนผมไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยแกจะตัวหนามาก
ตัวหนา
ตัวหนามากเลยแล้วก็พอย้ายกลับมาเนี่ยผมมาเห็นอีกทีนึงก็คือเป็นนักวิ่งเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
หุ่นหล่อมาเลย
เออ
ก็เลยอยากถามพี่ตูนว่า เข้ามาได้ยังไงวงการเนี้ยหรือมันเกิดอะไรขึ้น
จริงๆถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ผมอยากออกกำลังกายก็คือตอนนั้นผมอ้วนคืออ้วนกว่าตอนที่อยู่โรงเรียนช่างก็คือประมาณ 80โลได้อะไรเงี้ย
ฮะ อ่าอ่า หลังจากที่จบมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วเราโดนบูลลี่มันตลอดว่าเฮ้ยอย่างเราเนี่ยมึงไม่มีวันแบบผอมได้หรอกอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็แบบเฮ้ย มันต้องทำได้ดิวะอะไรเงี้ยเราก็ออกกำลังกายมาเรื่อยแต่ตอนนั้นก็เป็นเตะบอลเตะตะกร้ออย่างเงี้ยคือยังไม่ในคำว่าวิ่งเนี่ยไม่มีอยู่ในสมองเลย
อืม จะไปเรื่อยก่อน
ใช่เพราะว่า1 กิโลตอนนั้นเนี่ยแม่งโคตรไกลเลย
หนักจริง
จริงๆโคตรไกลเลยเราก็แค่เตะบอลเตะตะกร้ออะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่พอมาอยู่โรงเรียนช่างเนี่ยเราก็เดี๋ยวมาวิ่งทุกวันอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย
อืม
โอเคว่ะเพราะว่าในอยู่ตอนที่เราอยู่โรงเรียนช่างเราก็รู้ว่าเวลาที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยหรือว่าเตะบอลเตะกร้อเนี่ยมันน้อยใช่ไหมมันน้อยมาก
มันน้อย มันน้อยไม่เท่าไหร่ เป็นโดนกระทำซะส่วนใหญ่
ใช่มันไปออกกำลังกายอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ย
ใช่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 
แต่การวิ่งเนี่ย มันนี่ทุกเช้าไง
ครับ
มันทุกเช้าทุกเย็นแล้วก็แอบมาวิ่งได้อะไรได้อย่างเงี้ยมันก็เลืยแบบรู้สึกเฮ้ยอยากวิ่ง
อ ม อืม
แต่ก็ยังวิ่งอยู่แค่โลสองโลอะไรเงี้ยยังไม่ถือว่าเข้าวงการ
มามาเนี่ยก็คือไปคนเดียวก่อนยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เลยว่ารองเท้าต้องใส่ยังไงอะไรยังไง
อ่า ไปคนเดียวใช่ไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ก็รองเท้าเราไงนันยางมั่งรองเท้า Converse ที่เราได้แจกอะไรเงี้ยใช่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องรองเท้า
อ๋อนะไม่ต้องห่วงเลย นะ
ขอแค่ได้วิ่งก่อน
ขอวิ่งก่อนใช่ไหม
อะไรประมาณนี้ใช่ ขอได้ออกก่อนพูดง่ายอะไรก็ได้ให้ออกกำลังกายก่อนอะไรเงี้ย
อืมแล้วทีนี้ พอเริ่มเลยอ่ะพอที่แบบว่าเอ้ยกูชอบวิ่งจริงๆแล้วมันมาแล้ว พี่ไปยังไงไปเจอกลุ่มเพื่อนหรือไปสมัยนั้นมันไม่มี search หาอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่
พี่ไปเจอกลุ่มนี้ได้ยังไงหรืออะไรพี่
ต้องบอกว่า ผมย้ายมาอยู่กรุงเทพเนี่ย หนึ่งคือเราไม่มีเพื่อนเลย
อ่ะฮะ
ตัดปัญหาไอ้ตัดเรื่องของเตะฟุตบอลไปเลยเรื่องของเตะตะกร้อไปเลยเรื่องของกีฬาที่ต้องใช้ เพื่อนฝูงอ่ะเป็นทีมอ่ะคือเราไม่มีแล้ว
เป็นทีม กิน กินเบียร์ไหมตอนนั้น
ใช่
ยังไม่เจอกลุ่มเหมือนกัน
ยังไม่เจอกลุ่ม
อ๋อมาเจอกลุ่มวิ่งก่อน
ยังไม่มีใครกันนะยังไม่มีใคร
โอ้
ยังไม่มีใครเลย ก็ไปวิ่งที่สวนเดชวิ่งสวนเดชแล้วก็
เออ อ่ะฮะ ครับ
ด้วยความที่เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้อ้วนแล้วก็คือยังเริ่มผอมได้อะไรเงี้ยก็ไปวิ่งทุกวันใส่นันยางจำได้ว่าใส่นันยางวิ่งอยู่
อืม คุมอาหารไหม ก็ยังกินอยู่
อ่า ก็ยังกินเหมือนเดิมเราไม่ได้มีความรู้อะไรก็แค่ออกกำลังกายเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยวิ่งมาค่อยๆเพิ่มตั้งแต่3 โล5 โล7 โลไป10 โลประมาณเนี้ยก็วิ่งไป
มันต้องสู้กับตัวเองใช่ไหมหรือยังไงมันไม่เกี่ยวว่าแต่ผมมาเป็นคนที่แบบว่าถ้าวิ่งอ่ะต้องมีเพื่อนผมคนเดียวไม่ได้เลย
จนไปใช่ใช่ ผมมีเพื่อนเพื่อนคือหูฟัง
อ๋อเปิดเพลงใน
เปิดเพลงฟังไปเรื่อยผมวิ่งผมไปเรื่อยอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็วิ่งไปเรื่อยจาก
ในโทรศัพท์ในอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่อยๆเพิ่มระยะไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จนวันหนึงไปเจอกลุ่มวิ่งอะไรเงี้ยแล้ว
ใช้เวลานานไหมพี่ตอนที่วิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย
ประมาณ สองปี
2 ปีวิ่งสองปีนะครับสองปีสองปี
สองปี สองปีสองปีจะวิ่งได้ประมาณวันละ10 โลขึ้นไปแล้วอันนั้นคือเริ่มแบบ
สองปีนี่10 โลแล้วเหรอ
ใช่ใช่10ไปถึง20 โลแล้วนะ
ผมเกิดมาถ้าไม่นับวันวิ่งรุ่นอ่ะ
หนึ่งปี
ผมไม่เคยเกิน 2โลเลยจริงๆไม่เคยถึงเลย
ไม่ถึงเลยใช่ไหม แต่กว่าจะถึงมันก็ใช้เวลานะเหมือนกับเราค่อยๆค่อยเพิ่มไปทีละ500
อืม
เมตร1,000 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
ร่างกายมันจะจำใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่แต่เราอาศัยเราวิ่งทุกวันอ่า
อ่ะแล้วตัดมาที่คราวเนี้ยมาเจอกรุ๊ปเจอก้อนเลยคนที่แบบชอบ วิ่งเหมือนกันแล้ว
ใช่ ชอบวิ่งด้วยกันเขาก็เลยแบบเฮ้ยน้องผมจำได้แกชื่อพี่วิรัต
อืม คนแรกเลยใช่ไหม
เป็นทหารเรืออยู่เขาก็แบบ
อ๋อเป็นทหารด้วย
ใช่ใช่เป็นทหารเรือเขาวิ่งอยู่บอกเขาบอกว่าเฮ้ยน้อง น้องไปวิ่งมาราธอนได้นะหุ่นน้องได้เว้ยอะไรเงี้ยผมก็
ซึ่งแกวิ่งอยู่แล้วไหม
วิ่งอยู่แล้ววิ่งอยู่แล้ว
อืม
ผมก็นึกความสงสัยในใจว่าอะไรคือมาราธอนวะ
อ่าฮะตอนนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันไม่มีอะไรใช่ไหมสมัยก่อน
ไม่รู้เรื่องไงไม่มีอะไรไงผม ก็เลยถามว่าพี่ อะไรคือมาราธอน เฮ้ยเดี๋ยวมันมีงานวิ่งที่การท่าอากาศยานไทยตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ตรงดอนเมืองบอกเดี๋ยวไปกับพี่เดี๋ยวพี่พาไปวิ่งอะไรเงี้ยบอก
อืม
เราก็โอเคพี่เดี๋ยวเจอกันตี
ลองดู
4ผมก็ไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
ทำไมมันเช้าจังวะ
มันต้องเริ่มปล่อยตัวมัน
ได้คิดไหมตอนนั้นคิดไหมเฮ้ยมันจะวิ่งทำไมมันต้องตื่นเช้าขนาดนี้วะ
ใช่คือ แล้วเราก็ตื่นเต้นแล้วนอนไม่หลับได้ไงวันนั้นอ่ะเราก็ไปถึงแกก็สอนว่าเออเนี่ยต้องทำอะไรไงเงี้ยในการกระบวนการวิ่งว่า
เอาล่ะอืม อืม
ต้องสมัครยังไงแล้วก็
ก็เริ่ม
เกี่ยวกับ
เข้าวงการเลยคราวเนี้ยก็คือครั้งแรกเลย
ขั้นตอนเกี่ยวกับขั้นตอนการวิ่ง ใช่แล้ว
จบไหม
บังเอิญวันนั้นอ่ะผมได้ถ้วย
วิ่งจบด้วยได้ถ้วยด้วย
วิ่งจบได้ถ้วยได้ที่ห้า
อันนี้แม่งก็เลยกลายเป็นแบบ
คราวนี้ก็คราวนี้ก็เลยแบบ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจแล้วตกใจตกใจมากกว่าเฮ้ย
เออกูทำได้
เราทำได้เว้ย
ได้เปรียบ เพราะว่า ทรงผมจะสั้นไม่ต้านลม วิ่งได้ดี
ก็เลยค่อยๆหาความรู้แล้ว
เซตแรกกี่โลพี่ที่วิ่งเนี่ย
10 โล
10 โลเลย
10 โลแต่วันนั้นอ่ะรู้สึกว่า ระยะเกิน
10 โล
ระยะเกินเป็น 14 โลอะไรเงี้ย
เกินด้วย ก็คือเขาแถมให้
แถมให้
หรือแถมให้เขาหรือเขาแถมให้
แถเขาแถมให้แต่โชคดีนะที่เขาไม่เก็บค่าสมัครเพิ่มไง
เขาแถมให้ด้วย อื
ระยะเพิ่มแต่ไม่เก็บค่าสมัครเพิ่ม
ม ทีเนี้ยผมอยากรู้เลยว่ามันมีเลทเนี่ยผมไม่รู้เรื่องวิ่งเลยนะ มันวิ่งกันยังไงบางพี่10 โล35 โลที่เห็นเหมือนในหนังเนี่ย
อ๋อ
มันแบ่งกันเป็นกี่ขั้นตอนเนี่ย
ถ้าเป็นมาราธอนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ระยะ
ครับ
ก็คือ mini
อ่าฮะ
half แล้วก็มาราธอน
มินินี่กี่โล
มินิก็ 10.5 ใช่ถ้า
10.5
half ก็21 โลก็คือครึ่ง
21
half ก็คือครึ่งของมาราธอนเพราะว่ามาราธอนเนี่ยจริงๆจะอยู่ที่ระยะทางนะจะอยู่ที่
อืม
42.195 มันก็คือ half ก็คือครึ่งของ
42.195 อ๋อคือวัดครึ่งไปเลย
ใช่ระยะ ใช่ก็คือครึ่ง half ก็คือครึ่งของมาราธอน
ครับ
มินิก็คือครึ่งของ half
พี่ตูนก็ค่อยๆกระดึ๊บไปทีละขั้นทีละขั้น
ใช่ ค่อยๆจากไป10 โลไป21โลไปมาราธอน
แล้ว ใช้เวลากี่ปีจนถึงอันสุดท้ายเนี่ยไอ้มาราธอนเนี่ยถึงปีไหม
ผม ผมเริ่มวิ่งจริงๆจังอ่ะมันปี54
ปี 54
แล้วผมมาลงมาราธอน
โอ้ปีน้ำท่วมนะ
เนี่ยปี56
ครับ
แต่งานแรกไปลงที่บ้านเพจำได้ว่าบ้านเพจังหวัดระยอง
อืม
มาราธอนแรกเลย จบที่3 ชั่วโมง24
รอดไหมก็คือรอดใช่ไหม
รอดรอดรอด
ได้เหรียญได้อะไรไหมหรือว่าเขา
ได้เงินตอนนั้นเขามีเงิน40คนแรกไง40คนแรกได้เงินรางวัล
ให้ 40 คนแรก วิ่งกันได้เงินนะครับการวิ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าวิ่งแค่จ่ายค่ารองเท้านะวิ่งได้ตังค์ด้วยนะครับบอกเลยไหมพี่เท่าไหร่
อันดับที่37 เออ 1,500นั้น 40คนแรกได้คนละ1,500
1,500 เอาไปกินเบียร์ต่อใช่ไหมหรือไง
เอาไปเป็นค่ารถกลับบ้านก่อน <laughs> เดี๋ยวเบียร์ก็ไปกินที่บ้านนะค่ารถ
หรือว่าเอาไปกินเบียร์ต่อแล้วทีนี้ผม ไอ้เรื่องวิ่งอ่ะผมเดี๋ยวต้องถามแล้วทีนี้ผมได้ข่าวว่า มันสามารถ ทำเป็นอาชีพได้โดยที่ว่ามีของมาขายด้วยเหรอ
ใช่ใช่ตอนถ้าสมมุติว่า เราวิ่งไปแล้วเนี่ยมันสามารถถ้าเรามีฝีมือหรือว่าเราค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะมันมีบางงานที่มีอาจจะมีเงินรางวัล
ครับ อื
มี
ม
gift voucher หรืออะไรก็ตามที่เป็นรางวัลให้กับเราได้อะไรเงี้ยนอกจากถ้วยรางวัล
อืม แล้วพี่ตูนมีแบบของแบบพวกขายรองเท้าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยไหม
มีผมมีคนมีอาชีพส่วนตัวด้วยนะก็คืออาจมีรับหิ้วด้วยรับหิ้วหมายถึงว่ารับหิ้วใน
เนี่ย เนี่ย
shop เป็นพวกรองเท้าเสื้อผ้ากีฬาอะไรเงี้ยที่แบบ
นี่
ที่เราลดราคาอะไรเงี้ย
ไง ที่ผมมาวันนี้นะทุกคนก็คือจะมาถามเนี่ยว่านอกจากวิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันสามารถมีอาชีพเสริมอะไรได้บ้างคือพี่ตูนเขาถนัดเรื่องวิ่งใช่ไหม
ใช่
เขาก็คือประกอบวิชาชีพในการที่ว่าเขาถนัดอ่ะกูชัดเจนในเรื่องเนี้ย
ครับ
ก็ขายของแม่งเลย
ใช่
ไปเอามาจากไหน
ก็ตาม shop ทั่วไปตาม shop ที่มีอุปกรณ์กีฬาขายนะเพราะเราเป็นเพจรับหิ้วเราจะไม่ได้เอาของมาสต็อกอะไรเงี้ยใช่ทำเป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ย
เป็นเพจก่อน
ขายตามกลุ่ม
แล้วก็ในนามพี่ตูนด้วยไหมแบบเฮ้ยมันมี เป็นแฟนคลับที่เฮ้ยเบอร์โค้ชตูนหรือพี่ตูนมาเนี่ยพอเขาเห็นแล้วความน่าเชื่อถือมันเกิดเกี่ยวไหมมีส่วนไหม
ถ้าเราเป็นนักวิ่งเนี่ย นักวิ่งขายโดยนักวิ่งเนี่ยหนึ่งคือเราคุยภาษาเดียวกันเราจะรู้อยู่ว่าเฮ้ยพ่อค้าคนเนี้ย
ครับ
เขาสามารถให้ความรู้เราได้ให้คำปรึกษาเราได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีความน่าเชื่อถือ
อื ม ว่าของดีหรือไม่ดีใช่ไหม
ส่วนหนึ่งใช่ใช่แล้ว และเราเป็นนักวิ่งเนี่ยเราบางทีเราจากประสบการณ์เราอ่ะเราสามารถตอบลูกค้าได้ว่าเฮ้ย แบบถ้าลูกค้าเป็นแบบเนี้ยลูกค้าใส่รองเท้าแบบไหน
ครับ
ทรงแบบเนี้ยใส่เบอร์อะไรไซส์อะไรแล้วใส่แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราเคยผ่าน
อื ม ก็คือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าด้วยแล้วถามนิดนึงพี่ลงทุนเยอะไหม
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเป็นรับหิ้วเนี่ย ส่วนมากเราจะใช้ หิ้วให้ลูกค้าเลยเราไม่ได้เอาของมาสต็อกก็คือลูกค้าสั่งแล้วก็ไปเอาที่ช็อปให้ลูกค้า
อ๋อ แล้วบอกได้ไหมพี่เราได้ประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าจริงๆแล้วมันเป็นมันมีเป็นแค่มันเป็นค่าหิ้ว
ค่าหิ้วเฉยๆ
อย่างเมื่อรองเท้าเนี่ยเราก็จะ คู่หนึ่งก็อยู่ที่300 บาทอะไรเงี้ยพร้อมส่งอะไรเงี้ย
300 บาท แต่บางทีมากันหลายสิบคู่เลยใช่ไหม
ใช่แต่ลูกค้าไม่ต้องมาซื้อเองไง
อื
อ่า
ม
ลูกค้าอยากได้รุ่นนี้อ่ะผมซื้อเหมือนกับทำงานคล้ายๆแก๊ปอะครับ
อ๋อฮะอ่าฮะ
แบบฝากผมซื้อแล้วผมส่งให้ลูกค้าก็รอรับที่บ้าน
อืม ก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนเป็น job ไปครับเป็น
ใช่ใช่
job เป็นแบบว่า
ใช่
ออเดอร์มาก็เอาใช่ไหมพี่
ใช่เราเลือกมาก็เอาใช่แล้วก็มียังมีเปิดบูธตาม
อืมแล้วทุกวันเนี้ยยังทำอยู่ไหม
งานวิ่งด้วย ยังทำอยู่ครับยังทำอยู่ใช่
ยังทำอยู่เสื้อผ้าอะไรมีหมดทุกอย่าง
ใช่ใช่ก็ยังมีอยู่
ในเพจมีไหมพี่
ผมมีในกลุ่ม
ในกลุ่มเลย
Open Chat แล้วก็ในกลุ่มที่ซื้อขายทั่วไปในเฟซ
เดี๋ยวผมลงให้
ได้
เดี๋ยวผมลงให้เดี๋ยวพี่ตูนค่อยฝากช่วงหลัง
ได้ ได้ได้ครับ
แล้วก็ ถามนิดนึง ไม่ถามไม่ได้ เคยได้มากที่สุดเนี่ย เอาแค่บินเดียวเลย ที่หิ้วเลย ประมาณเท่าไหร่
มันถ้าเป็นรับหิ้วเนี่ย มันก็แล้วแต่บางวันก็ได้หลักหมื่นนะบางวันใช่ครับ
หลักหมื่นหลักหมื่น
บางครั้งที่แบบมันมีโปรโมชั่นอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ไป
อ่ะ
ลูกค้าก็จะเยอะหน่อยช่วงนั้นอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้หมายว่าเราไปเส้นแบบรู้จักกับคนขายใช่ไหมก็คือไปตั้งแต่เช้าแบบวิ่งไป
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ก็ไปรอโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเออมันก็สนุกดีนะผมว่า
เฮ้ยผมว่าเอาเรื่องนะ
<laughs> ก็สนุกดีนะมัน
แล้วอ c เซสซอรี่เนี่ยแพงไหมพี่ถ้าคนอยากจะเข้าวงการวิ่งใหม่ๆหรือเริ่มต้นเลยเนี่ยทุกคนอยากรู้แหละมัน
อืม
ผมว่าบางคนมันสายแฟชั่นเงี้ยแต่บางคนที่ว่าสายวิ่งจริงเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ย
อืม มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะวิ่งอะไรมากกว่ามันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เรามากกว่าว่าเราจะวิ่งออกกำลังกายหรือว่าเราจะวิ่งเพื่อการแข่งขันหรือว่าเราจะวิ่ง
อ๋อ แต่งตัวถ่ายรูป
ใช่มันแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราวิ่งออกกำลังกายเฉยๆเนี่ย
<laughs> ครับ
บางทีเราใส่แบบไม่ต้องอะไรแพงมากก็ได้
อื
เราใส่แบบ
ม
เอาเป็นว่าเอาที่เหมาะกับเราดีกว่าอ่า
ครับ แล้วแบบพี่ตูนเลยอะทั้งเซ็ตเลยรวมนาฬิกาเลยทั้งหมด เท่าไหร่
<laughs> จริงๆนะคือเขาไอ้คำถามนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะก็คือตอบก็เคยแบบเราจะรู้กันว่าเฮ้ยกีฬาวิ่งเป็นกีฬาที่
<laughs> อืม
อ่า
ส่วนตัวผมคิดแค่รองเท้าคู่เดียวอ่ะ
ลงทุนน้อยที่สุดแล้วกัน
เออใช่
แต่พอตอนนี้เนี่ย ด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆเนี่ยด้วยค่านิยมอะไรเงี้ยมันทำให้
อ่าฮะ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ accessory มันเยอะขึ้นดีกว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อรองเท้าคู่นึงเนี่ยมันก็หลักพัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
หลักพันแต่ถ้าเราจะ up level ขึ้นอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีหลักหลายๆพันหลักหมื่นอะไรเงี้
เอาง่ายๆเลยนะ
ย
ถ้าแบบเสือสองตัววิ่งผ่านกันเนี่ย คือเห็นอ c เซสซอรี่เนี่ย
ต้องมี20,000นะ
คือรู้ โอ
ต้องมีหมื่นกว่ามีหมื่นขึ้นเลยนะเพราะ
้ เอาตรงไม่แพงกว่าเตะบอลอีกนะแล้วก็สตันคู่เดียวจริงๆนะ
ใช่เพราะ ว่าแค่ลงนาฬิกาเนี่ยก็
เออ
หลักหมื่นบางเรือนนะแต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะมันก็จะมีรุ่นที่มันถูกลงมาด้วยอะไรด้วยมันมีหลายราคาแล้วมันหลายเลเวลอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ อ๋อแต่เอาง่ายๆว่ามองกันเนี่ยคือแป๊บคือรู้
ใช่ รู้เลย รู้เลยเอ้ยรองเท้ารู้เลยเออมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ตอนแรกผมจะบอกว่าวิ่งไม่ต้องลงทุนเลยครับตอนนี้ผมว่าอาจจะผมต้องกู้นะครับกู้ไปวิ่งฮะอาจจะต้องกู้ไปวิ่งเลย
กูวิ่งกูวิ่ง ใช่
โอ้โห แล้วก็ได้ข่าวว่าฉายาก็คือเป็นโค้ชตูนเลยแหละ
จริงๆแล้วผมมีทีมทำทีมกับพี่พี่กับน้องๆอะไร
อืม ที่อยู่ในเซตกันนั่นแหละ
ที่อยู่ในเซตเดียวกันก็ทำทีมขึ้นมาทำเป็นกลุ่มขึ้นมาว่าเฮ้ยเราอยากพัฒนาเราอยากมีประสิทธิภาพในการวิ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็
ครับ อืม
ให้คำแนะนำเขาให้โปรแกรมให้ตารางซ้อมเขาอะไรเงี้ยครับใช่
มีค่าใช้จ่ายไหมพี่
ตอนนี้กำลังสร้าง ความน่าเชื่อถือแล้วก็กำลังเขาเรียกว่าอะไรรวมกลุ่มจับกลุ่มเป็นทีมขึ้นมาเพื่อสร้าง
อืม อ่าฮะ ถ้าใครมาทันตอนนี้ก็คือฟรีอยู่
ใช่ยังฟรีอยู่
โอเคนั้นรีบมารีบมารีบมาเลยรีบมาเลย
รีบมารีบมารีบมาเลย
ก็โอ้โห ผมมาตรง
เนี่ยทีมผมเนี่ย New PB
New PB PB นี่คือ
ใช่ เป็นการแบบเขาเรียกว่าทำลายสถิติตัวเองอ่ะเป็น New PB New สถิ
อืม อ๋อ
ติใหม่ของตัวเองอะไรเงี้ยประมาณนี้
แล้วก็คือช่วงนี้พี่ตูนก็คอนเสิร์ตอะไรไม่ได้ไปเลยไม่ร้อง
ไม่ได้ไปแล้วครับไม่ได้ไปแล้วกะจะวิ่งจากเหนือลงใต้แล้วนะ
ใช่เหรอคนละตูนแล้ว
คนละตัวเลย
แล้วเอางี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เรื่อง ขายของเรื่องอะไรเนี่ยผมเชื่อแหละว่าถ้าโทรมาถามพี่ตูนเนี่ยพี่ตูนมีของหรือถ้าเกิดว่าอยากจะ ขายเหมือนพี่ตูนเนี่ย สามารถขอความแนะนำได้ไหม
ได้ได้ครับยินดีครับยินไม่มีกั๊กครับไม่มีกั๊กเรา
มีกั๊กไหม โอเคว่าแบบเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมไปรอพร้อมกันเลยพี่สอนผมหน่อยว่าถ้าเกิดเขาหิ้วเราจะต้องรู้ยี่ห้ออะไรต้องศึกษาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็บางทีเราต้องค่อยศึกษาว่า
อืม
อย่างรองเท้าเนี่ยเอาแค่รองเท้าก่อนมันมีหลายยี่ห้อแล้ว Nike Adidas Hoka พวกเนี้ยหลายรุ่นแต่เราต้องรู้ว่าแต่ละรุ่นของยี่ห้อนั้นอ่ะ
ครับ อื ม อืม
มีคุณสมบัติพิเศษอะไร
อ๋อมัน
แล้วก็ต้องมาดูด้วยว่า สำหรับคนเนี้ย ลักษณะของคนบุคคลเนี้ยรูปแบบเท้าเป็นแบบไหนต้องเหมาะกับรุ่นไหนอะไรเงี้ยเราต้องตอบเขาได้
เท้าอะเกี่ยวไหม อืม อย่างผมอันนี้ได้ไหมผมเนี่ยถุงเท้าเนี่ยสวยๆเลยเนี่ย
ได้หมดได้หมดเลยเพื่อน
ทุกคนดูนี่ถุงเท้ายี่ห้อถุงเท้า
ขออย่างเดียวขอให้เพื่อนวิ่ง ขอให้วิ่งนะเพื่อน
เอางี้เดี๋ยวก็จะเสียเวลาพี่ตูน สำหรับคนที่อยากจะเข้าวงการ แนะนำหน่อยได้ไหม
หมายถึง
อย่างแรกเลยแบบว่าเฮ้ยผมแม่งลังเลว่ะอยากวิ่งไม่อยากวิ่งแบบ ทำไงดีวะที่จะเข้ามาเนี่ยเอาผมอย่างแรกนะส่วนตัวผมที่ตั้งเลยอยากจะวิ่งชิบหายเลยแต่ มันติดหลายอย่างขี้เกียจเอาหลักๆเลย
เขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดในการจะทำอะไรก็ตามเนี่ย
ไปสายอื่นซะก่อน
คือการเริ่มต้น
เริ่มต้น
ใช่คุณต้องเริ่มต้นก่อน ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากวิ่ง
อืม
อยากออกกำลังกายอยากทำนี่คุณต้องเริ่มก่อน เริ่มแล้วทำให้มันชิน เริ่มทำทุกวันเป็นประจำคำว่าจริงๆแล้วคำว่าไม่มีเวลาสำหรับผมเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนมีเวลาเท่ากันมันอยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลาส่วนไหน
อ๋อ พูดเหมือน
แค่นั้นเอง
พูดเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งอยู่ช่างเดียวคุณด้วย
อ่า
มันเท่ากันแหละ24 ชั่วโมงอ่ะ
ใช่
อยู่ที่มึงจะไปเอาทำ มากทำน้อยแค่นั้นเองแล้วคือประเด็นที่ผมแบบผมอยากวิ่งเพราะผมเห็นคุณใน
ใช่ ใช่
Facebook อ่ะ
อ่า
โหตูนแม่งเอาอีกแล้ว
ใช่
โทษนะที่มีแม่งหยาบคายหน่อย สักพัก ตี 4ตื่นนะ หมาข้างบ้านมันเห่าไงผมกลัวเสียงดัง
เออ เออ
ผมเลยกลับไปนอนใหม่
กลับไปนอน <laughs> เพราะกลัวหมา
ใช่ผมกลัวแม่บ้านตื่นผมกลัวข้างบ้านตื่นก็เลยแบบ
แล้วกลัวรบกวนหมาเกรงใจมันเลยไงไหม เออ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าแล้วพอจะมาเย็นเงี้ย จะใส่รองเท้าวิ่งนะพี่ อยู่ไหนอะ เสียงโทรศัพท์ปริศนาแห่งความหวังมาแล้วในทีมงานมันก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็น
เดี๋ยวโทรศัพท์มาแล้วเอาอีกแล้ว ใช่ใช่ใช่
ออกกำลังกายอย่างอื่นแทน
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ผมเลือกวิ่งนะ
ครับ
ข้อดีของมันก็คือ เราวิ่งที่ไหนก็ได้
อืม
เราวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าเราวิ่งคนเดียวไง
อ่ะฮะ
เราวิ่งเราใช้แค่รองเท้าคู่หนึ่งอ่ะอย่างที่บอกรองเท้าคู่หนึ่งเราไปเราก็วิ่งได้
ครับ
อย่างบางทีเราเลิกงาน2-3 ทุ่มเงี้ยเฮ้ยวันนี้ขอสักครึ่งชั่วโมงอ่ะเราก็ไปวิ่งเล็กๆน้อยๆของเราได้
5 นาที10 นาทีมันได้แหละอ่ะ
ได้ได้
ใช่ไหม
มันอยู่ที่ว่าเขาเรียกว่าเราสร้างความเคยชินให้มันก่อน
แล้วเป้าหมายพี่ตูนนะครับ หลังจากที่ฟอร์มทีมเสร็จแล้วมีอะไรที่มันยังไม่ได้ทำไหมในวงการวิ่งตอนนี้
ตอนเนี้ยครับตอนนี้พยายามที่จะกลับมาทำลายสถิติตัวเองดีกว่า
อยู่ที่เรื่องเวลาแหละ
ใช่ เอาความเร็วมาจับแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยวิ่งเป็นวิ่งดีในระดับหนึ่งแต่มันมี
ครับ
อาการบาดเจ็บเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็เลยหยุดไป2-3 ปีเหมือนกันอะไรเงี้ย
เคยท้อไหมพี่แบบเฮ้ยกูไม่วิ่งละ
โอ้โห มาเต็มเลยอ่ะ มาเยอะเลย
ไอ้คำว่าท้อเนี่ยหมายถึงว่าจะไม่วิ่งก็ได้มันแค่ออกกำลังกายอ่ะในมุมมองผมอ่ะแล้วในมุมมองพี่ตูนอ่ะ
คำว่าท้อสำหรับผมนะ มันมาช่วงที่บางทีเราเกิดอาการบาดเจ็บแล้วเราวิ่งไม่ได้เพราะเราวิ่งทุกวันเราเสพติดการออกกำลังกายไปแล้วเราเสพติดการวิ่งไปแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย พอเราวิ่งไม่ได้เนี่ย มันรู้สึกนอยเลยนะนอยแบบเฮ้ยวันนี้เราวิ่งไม่ได้เราเห็นคนอื่นวิ่งเราไม่อยากออกจากบ้านเลย
ครับ
เพราะว่าเห็นคนอื่นวิ่งเนี่ยเราวิ่งไม่ได้อะ เรารู้สึกแบบ ทำไมเราวิ่งไม่ได้วะเราโหนอยแบบคิดมากเครียดไปเลยอะ
นี่ป่วยเหมือนแบบเป็นโรคทางใจเลยนะ
ไม่เป็นจิตใช่แต่ณปัจจุบันเนี่ย เราเริ่มมีทางออกเขาเรียกว่าเราปรับแนวคิดเราใหม่
อืม อืม
ถ้าเราไม่ได้วิ่งเฮ้ยมีอย่างอื่นให้เราทำนะตอนนี้ผมหันมาปั่นจักรยาน
อ่า
มาว่ายน้ำ
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็ไปลงไตรกีฬาแล้วด้วยตอนนี้
นี่ไง
มีลงไตรกีฬาแล้ว
แสดงว่าคุณใกล้ไม่ได้เสพติดเรียกงอมแงม
ยำแงมดีกว่าคือขาดมันไม่ได้แล้วอะถ้าเป็นยาเสพติดก็คือยาสุดท้ายแล้วอะเริ่มแบบ
อายุไม่เกี่ยวกีฬาชนิดนี้
ไม่ไหวแล้ว อายุไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
เชื่อไหมว่าบางทีบางคนอายุ40-50ผมยังวิ่งไม่ทันเลยนะ
ถามจริง
ใช่บางคนวิ่ง42โล half หรือว่ามินิก็ตามเนี่ย ผมวิ่งไม่ทันนะบอกตรงๆว่าผมยอมรับว่าวิ่งไม่ทัน
วงการนี้ผมว่ามันขอแค่ใจอย่างเดียวนะ
ใช่
ใจ
ใจระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมด้วยถ้าเราจะเวลา
ล้วนๆ ก็เดี๋ยวฟ้าดูฝนแล้ว ผมว่าพี่ใกล้ได้รอบเวลาพี่ตูนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ตูนฝากถึงเพื่อนๆน้องๆเราชวนวิ่งหน่อย
ครับ อ่า
ฝากเลยครับพี่
คือ เอาจริงๆนะครับ ผมต้องบอกงี้ก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ย ไม่ได้มีแค่การวิ่ง ไม่ได้มีแค่การเตะฟุตบอลหรือเตะตะกร้อหรือกีฬาต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่นั้น เมื่อไหร่ที่คุณขยับร่างกายนั่นหมายความว่าคุณได้ออกกำลังกายแล้วไม่ว่าจะเป็นเช็ดรถถูบ้านอะไรเงี้ยแต่พยายามทำให้ร่างกายมันได้ ขยับอยู่ตลอดเวลา
ครับครับ
อาจจะเป็นแต่ในทางของผมเนี่ยทำไมผมถึงอยากให้มาวิ่งเพราะว่า อย่างที่ผมได้บอกไปอ่ะการวิ่งอ่ะมันง่าย เราจะวิ่งตอนไหนก็ได้หรือว่าเรามีเวลา เราอยู่คนเดียวเราอาจจะลงมาวิ่งได้อะไรเงี้ยใช่ก็เชิญชวนนะครับขยับกันสักวันหนึ่งเสียสละเวลาสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะออกกำลังกายกันจะได้ใช่
ครับ ในกลุ่ มอะไรนะพี่ นิ วนะนิว PPT ฝากร้านนะฝากเพจนะ
New PB Team ใช่ ฝากเพจก็คือ กลุ่มอยากได้รองเท้าวิ่งอยากได้อุปกรณ์กีฬาพวกนี้ใช่ครับผม
กลุ่มอยากได้รองเท้าวิ่ง แต่ถ้าเกิดเขาไปวัดนี่ไม่หายใช่ไหมกลุ่มพี่อ่ะ
ไม่หายไม่หายแน่นอน
ไม่หายรองเท้าไม่หาย ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะโด่งกับพี่ตูนนะครับในรายการทหารแตกแถวว่าเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ให้เพื่อนพาวิ่งสักรอบสองรอบก่อนก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าและส่วนที่ว่ามันเป็นอาชีพเสริมอะไรยังไงก็ให้ทุกคนไปลองคิดเอานะครับหวังว่าวันนี้
ได้ได้ ได้ ครับ
คงได้อะไรไปไม่มากก็น้อยแหละพวกผมหวังว่านะออกกำลังกายกันดีที่สุดผมก็คงกลับไปทางเดิมครับขยับเหมือนกันเหมือนที่พี่ตูนบอก
ครับ กล้ามแขนมีมัดเลย
ได้ยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่ตูนมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ โอเคครับได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเลยตัว กูไม่ไหวละมึงไปเลย กูกินเบียร์อยู่บ้านดีกว่า